นักศึกษาของที่จะสนใจเรียนคณะเกษตรเนี่ยน้อยลงปีที่ผมมาก็เหลือครึ่งหนึ่ง
จริงๆแล้วเป็นแบบนี้
ทั้งโลกครับ
ทั้งโลกเลยด้วย
เพราะการทำเกษตรแต่ต้องทำเกษตรด้วยเทคโนโลยีถ้าจะทำให้คนสนใจมันก็ต้องทำให้เหนื่อยน้อยลง
เทคโนโลยี ค่ะ ค่ะ
ผมอยากจะทำเกษตรให้มันเซ็กซี่ที่สุดเปิดเข้ามาอ่านปุ๊บมันน่าเรียน
เราเห็นคำหนึ่งบอกว่าถ้ามาที่นี่
อ่า
ต้องเป็นเกษตรถีคืออะไรคะ
อ๋อก็
ใครที่กำลังตั้งโจทย์ว่าประเทศไทยกับงานด้านการเกษตรจะพัฒนาจะต่อยอดสร้างคนต่อไปได้อย่างไรคะพี่เก๋ The Farmer นะคะวันนี้เราก็เลยชวนค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาคนนะคะโดยเฉพาะคนที่จะเป็นคนรุ่นใหม่ไปสู่การทำเกษตรแบบยุคใหม่ Farmer for the Future จะเป็นอย่างไรวันนี้ค่ะอยู่กับท่านคณบดีคณะการเกษตรของลาดกระบังค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่ธงของเรานะคะอยากให้พี่ธงช่วยอัปเดตนิดนึงตอนนี้คณะของเรางานที่พี่ธงทำ
ครับ
มีอะไรไปถึงไหนบ้างแล้วตอนนี้
ก็เมื่อห้าปีที่แล้วโจทย์เข้ามาก็คือนักศึกษาของที่จะสนใจเรียนคณะเกษตรเนี่ยน้อยลงอย่างมากๆนะครับเมื่อก่อนนี้คณะเกษตรเราเคยมีเด็กเป็นแปดเก้าร้อยคนพันคนต่อปีอะไรเงี้ยแต่ว่าปีที่ผมมาก็เหลือครึ่งหนึ่ง
ค่ะ แต่มันไม่ใช่ที่พี่ธงอย่างเดียวด้วยใช่ไหมคะจริงๆแล้วเป็นแบบนี้
ใช่ ทั้งโลกครับ
ทั้งโลกเลยด้วย
เพราะอย่าลืมว่างานเกษตรเราเนี่ยเป็นงานที่คนมองจากข้างนอกอะดูเหนื่อยที่ลาดกระบังเนี่ยตั้งคณะเกษตรมาแล้วใช้คำว่าเทคโนโลยีการเกษตรจะไม่ใช่คำว่าเกษตรศาสตร์เพราะว่าเราจะเน้นเทคโนโลยีการทำเกษตรแต่ต้องทำเกษตรด้วยเทคโนโลยีถ้าจะทำให้คนสนใจมันก็ต้องทำให้เหนื่อยน้อยลงมีผลผลิตมากขึ้นได้อาจจะต้องใช้เทคโนโลยีเข้าไปช่วย
ค่ะ เทคโนโลยี ค่ะ ค่ะ เราเห็นคำหนึ่งบอกว่าถ้ามาที่นี่
อ่า
ต้องเป็นเกษตรถีคืออะไรคะ
อ๋อก็พอเวลาเราจะทำหลักสูตรอะเราก็ต้องคิด motto
ค่ะ
อันหนึ่งอ่ะ motto แรกเลยก็คือเราใช้คำว่าผลิตได้
ค่ะ
ขายเป็นแล้วก็เน้นเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นเวลาทำเกษตรนะฮะก็คือจะต้องผลิตเป็นก่อนปลูกเป็นก่อนปลูกเป็นโดยพื้นฐาน
ค่ะ
เสร็จแล้วอะไม่ใช่บอกว่าไม่มีตลาด
อ่า
อ่าปลูกกินเองอย่างเดียวก็อยู่ไม่ได้ถูกไหมก็ต้องหาตลาดได้ก็ต้องขายเป็นพอเราปลูกได้เยอะเราทำไงกลัวเหนื่อยก็ต้องเน้นเทคโนโลยีเอามาช่วยไอ้สามคำนี้เราคิดต่อว่าพอเราขายได้นะเกษตรกรต้องเป็นเศรษฐีก็เลยเอาคำว่าเกษตรเกษตรฐี
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า กับเศรษฐีมารวมกัน
มารวมกันได้ยินแล้วติดหูนิดนึงว่าเกษตรฐี
ค่ะ
เฮ้ยมันน่ามีโอกาสรวยอะไรเงี้ยครับก็เลยเลยไปที่มา
อ่า แล้วในความเป็นจริงแล้วทำเกษตรอย่างไรบนต้นทุนพื้นฐานของประเทศไทยจะประสบความสำเร็จได้เกษตรกรต้องปรับหรือเปลี่ยนตัวเองยังไง
อ่า ผมว่ามันประเทศไทยมี role model เกษตรที่รวย
อ่า
เยอะมากคนที่รวยที่สุดในประเทศไทยทำอะไรมาก่อน
ก็เป็นเกษตร
ใช่ไหมเพราะนั้นนะจริงๆแล้วอะเกษตรถามว่าทำไมถึงถึงรวยเพราะคนเนี่ยมันรับประทานอาหารแล้วมันหมดไป
อืม อ่า
ถูกป่ะไม่เหมือนธุรกิจเสื้อผ้าธุรกิจหน้าผมอะไรเงี้ยเสื้อผ้าซื้อหนึ่งชุดใส่หลายๆปีแต่อาหารทานทุกวัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ป่ะทานแล้วหมดไปทานแล้วหมดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเกษตรเนี่ยมันก็ต้องอยู่คู่กับโลก
หลังจากทางคณะเราปรับมุมมองปรับ mindset มีน้องๆ คนรุ่นใหม่สนใจหรืออยากจะเข้ามาสร้างธุรกิจเกษตรต่อเยอะไหมคะ
อ่ะ ค่อนข้างเยอะแล้วจริงๆแล้วต้องบอกว่าเกษตรของลาดกระบังอะจะหลากหลายมากเราพยายามจะเปลี่ยน mindset เด็กๆว่าเกษตรไม่ใช่ไม่ใช่ภาพเดิมที่เดินลงนา
อ่า
ไปไล่ตื่นแต่เช้าไปเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงปลาอย่างเดียวไม่ใช่แค่นั้นมันมีอื่นๆอีกการที่บอกใช้เทคโนโลยีเราก็เลยมีหลักสูตร
ค่ะ
smart farm smart ในการจัดการเรามีดินมีพื้นที่ดินอยู่
ค่ะ
เราจะทำอะไร
อืม
ครับปัจจุบันมีที่แนวคิดเยอะแยะเลยปลูกข้าวเสร็จเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาในนาเลี้ยง
ค่ะ อ่า
เลี้ยงปู
ค่ะ
บางครั้งอาจจะมีหลาย ๆ ที่นะปลูกข้าวเอาเป็นพื้นที่ท่องเที่ยว
อืม
เห็นไหมอันนี้คือการจัดการนอกจาก smart farm แล้วเราก็จะมีหลักสูตรที่สนุกสนุกอีกนะครับ
ค่ะ
เรามีนิเทศศาสตร์เกษตรด้วย
เฮ้ย เขาเรียนอะไรกัน
คือจริง ๆ แล้วนิเทศศาสตร์เกษตรเนี่ยปรับมาจากการสื่อสารเกษตร เมื่อก่อนนี้เราจะมีพวกสื่อสารเกษตรก็คือต้องไปคุยกับชุมชนคุยกับชาวบ้านได้
ค่ะ
ปัจจุบันเราก็ปรับมาทำสื่อ
อย่างนั้นน้องนิเทศเกษตรก็ต้องมาอยู่กับพี่เก๋เลย เพราะว่าต้องการสื่อเด็กรุ่นใหม่มาช่วยกันทำเรื่องสื่อสารการเกษตร
<laughs> ใช่ ใช่ อันนี้ก็เป็นอีกหลักสูตรหนึ่งนะครับ เกษตรในบางครั้งน้องๆอาจจะมองว่าเกษตรเนี่ยเราจะดูแค่ปศุสัตว์ปัจจุบันเกษตรเราจะมีนี่ด้วยนะผมทำพยาบาลสัตว์ด้วยเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์ ไปอยู่ข้างๆสัตวแพทย์ก็เป็นเหมือนเหมือนนั่งพยาบาลคน
อ๋อ เป็นเรา เหรอ
แต่แต่ว่าเป็นพยาบาลสัตว์พยาบาลสัตว์และการบริหารธุรกิจสัตว์เลี้ยง
อ๋อ
ก็คือร้านพวกร้าน pet shop grooming อะไรเงี้ยมาเรียนกับเราได้
เกษตรคือเท่ากับโอกาสเลยนะคะพี่ธงอันนี้บิลเกตยังต้องมาทำเกษตรคิดดูแล้วกันแสดงว่าอนาคตจากนี้ไปค่ะ
ใช่ ใช่
คนรุ่นใหม่ที่สนใจจะมาทำเกษตร
ใช่
เขาจะสามารถขยายต่อยอดโอกาสตรงนี้ได้ยังไงบ้างคะ
โอกาสของเกษตรหรือโอกาสของน้องๆในอนาคตเนี่ยมันมีอย่างอย่างมหาศาล แค่ว่าน้องเปลี่ยน
ค่ะ
mindset
อืม
เปลี่ยนวิธีคิดเกษตรไม่ได้ยากอย่างที่คิดแล้วอนาคตของเกษตรเนี่ยไม่ใช่บริโภคเป็นอาหารอย่างเดียว
ค่ะ
ในเรื่องยา
อ่า
ถูกไหมฮะสมุนไพรเนี่ยเรายังไม่ได้พูดเลยนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องยาในเรื่องของของความสวยความงาม
อ่า
มันเริ่มต้นจากเกษตรทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ผมอยากจะทำเกษตรให้มันเซ็กซี่ที่สุด
อืม
ในการออกแบบหลักสูตรของลาดกระบังนะอยากจะให้น้องๆมองแล้วว่า เปิดเข้ามาอ่านปุ๊บมันน่าเรียน
ค่ะ
คืออย่าไปมองมิติเดียว
ค่ะ
นะครับมองมองเปลี่ยน mindset ให้มองเกษตรเป็น
โอกาส
เป็นโอกาสนะมิติที่มองให้เป็นโอกาสเยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ จริงๆ แล้วยังมีอีกหลายบทบาทที่เกษตรไปช่วยสร้างอนาคตให้คุณได้ เพียงแต่วันนี้กลับมาเปิดใจกลับมาศึกษากันจริง ๆ มาเรียนรู้เข้าไปดูที่หลักสูตรของลาดกระบัง
ใช่
คุณอาจจะได้เห็นโอกาสใหม่
ครับ
ๆ ของชีวิตด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ธงชัยมาก ๆเลยค่ะ
ครับ ได้ครับได้ครับไงก็ฝากน้องๆฮะเข้าไปดูนะครับคณะเทคโนโลยีการเกษตรสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณลาดกระบังนะครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นข้อมูลไว้ให้หมดนะคะ จะได้เข้าไปลองศึกษาข้อมูล
ครับ
เตรียมตัวกันให้พร้อม เพราะว่าเกษตรคืออนาคตและประเทศไทยมีศักยภาพ พร้อมที่จะไปเปิดโอกาสให้พวกเราประสบความสำเร็จกันค่ะ
ครับ
ขอบคุณคร
ครัับสวัสดีครับ
บ